สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับ เหมือนวิดีโอที่ผมเคยทำไปเนาะที่ผมพิมพ์แบบนี้นะครับ เจ็ดสองสี่ทีม ดอท คอม นะครับแล้วก็ slash สามเก้าเก้า เนาะพอเรากด enter ปั๊บนะครับเขาก็จะไปหน้าในส่วนของตัวประกันโควิดนะครับเขาเรียกว่า short link นะครับหรือว่าถ้าสมมุติว่าปกติที่ใครเเคยใช้นะครับก็จะเป็นพวก Bitly นะครับหรือว่า short ยู อาร์ แอล นะครับต่างๆเนาะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวคราวนี้จะทำให้ดูนะครับ อย่างแรกนะครับ ใครที่มีลิงก์อยู่แล้วนะครับ มีเว็บไซต์อยู่แล้วนะครับ เป็นของตัวเองอยู่แล้วเนาะถ้าเป็นตัว WordPress นะครับ ก็สามารถล็อกอินมาที่ตัว WordPress นะครับ แล้วก็แดชบอร์ดของตัวเองได้เลยเนาะแต่ว่าถ้าใครไม่มีนะครับ ก็แนะนำเว็บตัวนี้นะครับ Bitly นะครับ bit l จุด ly นะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถให้เราสามารถทำลิงก์สั้นได้นะครับ จะได้แบบไม่ยาวนะครับ แล้วก็ลูกค้าก็จะจดจำได้ง่ายเนาะ อันนี้นะครับผมก็เข้ามาที่เว็บไซต์นะครับ เป็น WordPress เนาะ แล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับ ถ้าใครนะครับต้องการทำในส่วนของตัว Short Link เหมือนกันเนาะ ก็ให้ทำการติดตั้งตัวปลั๊กอินชื่อว่า Yoast เอส อี โอ นะครับ ตัวนี้นะครับ Yoast เอส อี โอ นะครับ จากนั้นนะครับก็มาเลือกที่ในส่วนของตัว Redirect นะครับ แบบนี้ ใช้กับธีมอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ให้เรานะครับทำการนะครับเพิ่ม ยู อาร์ แอล ที่เราต้องการเข้าไปนะครับ เช่นสมมุติว่าผมบอกว่าเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็เป็น เจ็ดสองสี่ team เนาะ .com นะครับ แล้วก็ slash ตัวนี้นะครับ คัดลอกนะครับ แล้วก็วางนะครับ เจ็ดสองสี่ team dot com นะครับ แล้วก็ slash เอ่อเลขที่เราต้องการข้อความที่เราต้องการนะครับ แนะนำว่าเป็นภาษาอังกฤษเนาะหนึ่งก็คือเวลาที่เราเอาไปแชร์นะครับ เขาก็จะไม่เป็นตัวอักษรยาวๆเนาะถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยมันจะแบบขึ้นโค้ดยาวๆแบบนี้เลยเนาะเนี่ยเห็นไหมครับที่ของผมทำเนาะ own ยู อาร์ แอล นะครับของผมเป็นโค้ดนี้เนาะแต่ว่าถ้าเป็น new ยู อาร์ แอล นะครับก็คือให้ไปที่ ยู อาร์ แอล ชื่อ ยู อาร์ แอล ที่เราต้องการนะครับ หรือตัวอย่างเช่นนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ในกรณีถ้าสมมติว่าเราต้องการถ้าสมมุติว่าของเดิมนะครับเป็น ยู อาร์ แอล แบบนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าลูกค้าคีย์มานะครับ เช่นเรากำหนดเป็น ห้าห้าห้า นะครับ แล้วเราต้องการให้ ยู อาร์ แอล ไปที่ไหนนะครับ เราก็ใส่ ยู อาร์ แอล ตรงนี้ได้เลยเนาะ เช่น สมมุติว่าตรงนี้ผมต้องการให้ไปที่โอเค นะครับ แบบนี้นะครับ ก็ใส่ เอช ที ที พี เอส ให้เรียบร้อยนะครับ ใส่ www ใส่ เอช ที ที พี ให้เรียบร้อยนะ แบบนี้ นะครับ โอ เค ดี ดอท คอม นะครับ ถ้าเรากด add redirect ไปนะครับ ทันทีที่มีคนพิมพ์ เจ็ดสองสี่ team dot com แล้วก็ slash ห้าห้าห้า นะครับ เขาก็จะไปที่ ยู อาร์ แอล โอ เค ดี ดอท คอม เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น move ไปเลยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ วิธีการใช้งาน เห็นมีเพื่อนๆถามกันมาเนาะว่า เอ๊ะทำไมของผมพิมพ์ เจ็ดสองสี่ team dot com แล้วก็ slash สามเก้าเก้า มันไปหน้าขายประกันโควิดนะครับ ก็ขอบคุณทุกคำถามนะครับที่ถามเข้ามาผมก็ยินดีตอบนะครับสำหรับท่านไหนที่ตอนนี้ต้องการหารายได้เสริมนะครับด้วยการแนะนำเป็น Affiliate ประกันภัยนะครับแนะนำประกันโควิดนะครับก็สามารถทำได้เนาะทักเข้ามานะครับหรือว่า เข้ามาดูในส่วนของตัวเว็บ เจ็ดสองสี่ ทีมก็ได้นะครับแล้วก็ จะมีรายละเอียดบอกอยู่นะครับขอบคุณมากนะครับรักษาสุขภาพกันนะครับสวัสดีครับ